เด็นที่เคยออกข้อสอบจริงเมื่อปี หกสิบ นะครับมันสอบนักพัฒเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หกสิบแปด ดูไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยนะครับถ้าพูดถึงการพัฒนาชุมชนจะใช้วิธีการใหญ่ๆอยู่สองประการนะครับวิธีที่หนึ่งคือให้การศึกษาแก่ชุมชนวิธีที่สองก็คือจัดระเบียบชุมชนนั่นเองครับคลิปนี้จะพาท่านมาดูประเด็นของการออกข้อสอบนะครับในเรื่องของวิธีให้การศึกษาจริงแล้วจะมีวิธีการขั้นตอนการสอนอยู่หลากหลายวิธีเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปนะครับอ่านเรื่องหลักการและทฤษฎีแนวคิดต่างๆของการพัฒนาชุมชนท่านอย่าอ่านแบบนกแก้วนกขุนทองนะครับท่านจะต้องจับใจความอ่านดูประเด็นสาระสำคัญรวมทั้งจุดเน้นจุดออกสอบนั่นเองครับท่านจะรู้ได้อย่างไรอ่ะไปดูกันเลยครับนี้น่าสนใจครับเคยออกสอบเมื่อปี หกสิบ มาดูการเรียนรู้ของคนเรานะครับหน้าที่เจ็ดของหนังสือ เล่มสีแดงนะครับคู่มือเตรียมสอบนะครับฉบับตรงประเด็นสอบบอกว่าการเรียนรู้ของคนเรานั้นจะต้องผ่านประสาทนะครับอันเป็นเครื่องรับรู้เช่น ตาจมูกปากลิ้นผิวกายการเรียนรู้ของคนเรานั้นถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่การเห็นนะครับแปดสิบห้าป๊อกเลย สิบจะอยู่ที่อะไรครับการฟังและอีกห้าจะอยู่ที่ด้านทางอื่นๆดังนั้นนะครับนักพัฒนาชุมชนเรานะครับจะต้องใช้เครื่องมือนะครับในการ และจากโสตทัศนูปกรณ์นะครับนั่นก็คือการฟัง การใช้หูที่สุดในการให้การศึกษาแก่ประชาชนเป็นการออกข้อสอบข้อนี้อยู่ตรงไหนครับการเรียนรู้ของคนเรานะครับก็สมมติว่าถ้าเขาถามว่าการเรียนรู้ของคนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งไปทางไหนบ้างท่านก็สามารถตอบได้เลยนะครับการเห็นแปดสิบห้านะครับสิบในการฟังและห้าด้านอื่นๆนะครับชัดเจนทีนี้ประเด็นที่สองนะครับก็คือตามทฤษฎีแห่งการแพร่กระจายของเอเวอเรตต์โรเจอร์ขั้นตอนแห่งการแพร่กระจายข้อนี้เคยออกข้อสอบนะครับบอกว่าก่อนที่คนเราเนี่ยจะรับเอาความคิดใหม่ไปสู่การปฏิบัตินั้นนะครับจะต้องมีขั้นตอนนะครับแห่งการปฏิบัติกิริยาทางจิตใจอยู่กี่ขั้นตอนห้าขั้นตอนนะครับห้าขั้นตอนนั่นเองมีอะไรบ้างหนึ่งมีความตระหนักนะครับสองมีความสนใจสามมีการตัดสินใจสี่มีการประเมินผลห้ามีการยอมรับไปปฏิบัตินั่นเองครับถ้าดูว่าหนึ่งมีการตระหนักนั่นหมายความว่ารับรู้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่สองมีความสนใจก็คือสนใจในสิ่งนั้นสามมีความมีการตัดสินใจก็คือตัดสินใจว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีสี่มีการประเมินผลตัดสินใจเอาสิ่งนั้นไปปฏิบัตินะครับห้ายอมรับปฏิบัตินั่นหมายความว่าเปลี่ยนจากวิธีเก่าไปปฏิบัติวิธีใหม่ตำราหนึ่งนะครับบอกว่า ตระหนักนะครับสนใจประเมินนะครับแล้วก็ทดลองอีกอันหนึ่งก็คือยอมรับปฏิบัติเหมือนกันอันที่สามที่สี่เนี่ยจะ ดูแล้วอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับแต่มีความคล้ายคลึงกันข้อที่สี่นี้ก็คือตัดสินใจเอาสิ่งนั้นไปปฏิบัติก็คือทดลองไปปฏิบัตินั่นนั่นเองครับแล้วประเด็นการออกข้อสอบอยู่ตรงไหนนี่นะครับบางทีเขาก็จะถามว่าตาม ทฤษฎีแห่งการแพร่กระจายของเอเวอเรตต์โรเจอร์เนี่ยก่อนที่คนเราจะรับเอาความคิดใหม่ไปสู่การปฏิบัตินั้นจะต้องมีขั้นตอนกี่ขั้นตอนท่านก็ตอบไปเลยครับห้าขั้นตอนป๊อกเลยนะ ประเด็นที่สองเขาอาจจะถามว่านะครับขั้นตอนแรกตามทฤษฎีการแพร่กระจายนี่คือข้อใดนะครับคือข้อใดท่านก็ตอบเลยครับตระหนักนะตระหนักสนใจประเมินทดลองยอมรับปฏิบัติหรือตระหนักสนใจนะครับตัดสินใจประเมินผลยอมรับปฏิบัติหรือไม่อาจจะถามว่า ขั้นตอนสุดท้ายตามอะไรครับทฤษฎีการแพร่กระจายนะครับคืออะไรคือข้อใดหรือประเด็นนะครับอีกประเด็นหนึ่งเขาอาจจะให้เรียงนะครับเรียงทฤษฎีของการแพร่กระจายว่าข้อใดถูกต้องที่สุดนะครับก็ให้ท่านจำไว้เลยว่าตระหนักสนใจนะครับตัดสินใจประเมินผลยอมรับปฏิบัติหรือตระหนักสนใจนะครับประเมินทดลองยอมรับปฏิบัติแล้วถามว่าจะเอาตัวไหนนะครับ มาเรียง ข้อสอบอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับท่านก็จำทั้งสองทิศไปได้เลยนะครับห่างกันไปไหนนะครับนี่เป็นประเด็นที่เคยออกข้อสอบเมื่อปีหกสิบครับกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยนะครับสนใจหนังสือทักในเพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นได้เลยนะครับ